สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ เพจซื้อขายที่ดินระยอง วันนี้พามาดูแปลงสวนทุเรียนเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกันนะคะ ขายอยู่ที่ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ เนื้อที่ขนาดนี้นี่มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้มีแล้วสำหรับท่านใดที่ติดตามกันอยู่ก็
เข้ามาชมพื้นที่จริงกันนะคะ
ลักษณะของแปลงพื้นที่แปลงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในแปลงนะคะ ต้นทุเรียนก็จะมีลักษณะแปลงพื้นที่ยาวๆ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต แล้วก็ปลูกเป็นทุเรียนคู่กับขนุนนะคะ เข้าไปในพื้นที่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแปลงหมากกับ แล้วก็มีบ่อนะคะ เป็นบ่อปูนที่ใช้เป็นบ่อกลมที่ใช้รดน้ำในสวน ส่วนสปริงเกอร์ท่อ พี วี ซี เดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เราสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องการเดินทางนะคะ สะดวกมากเลย จากสุขุมวิทเข้ามาแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจชอบเป็นแบบทะเลนะคะ แปลงนี้ห่างทะเลแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเดินทางจากตัวเมืองระยองมาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากตัวเมืองแกลงมาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สวนทุเรียนแปลงเล็กนะคะ มีรายได้ปีละ สองสาม แสนบาท ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะฝากกดติดตามช่อง Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ